พี่น้อง เก็บดอกอีกแล้ว ได้เวลาเก็บ มันบานบ่เซาจักเทื่อพี่น้อง มันดก มันดก มันดกเกินไป มันดกหลายพี่น้อง ปล่อยให้มันบานถิ่มบ่ได้ ต้องเอาไปใส่ดอก ใส่แจกัน ให้มันเหลือ มันร่วงทิ้งไม่ได้ ต้องมีประโยชน์เด้อพี่น้องเด้อ ต้องให้มันมีประโยชน์ ปลูกแล้วต้องให้มันมีประโยชน์นะคะ ใส่แจกันดอกพี่น้อง ใส่แจกัน ใส่แจกัน พี่น้องเอ้ย พี่น้อง ดอกมันใกล้สิเบิดแล้วล่ะ ได้ ได้แล้วรุ่นนี้ได้แล้ว เดี๋ยวได้อีกรุ่นใหม่กำลังแตกยอดใหม่แล้วพี่น้อง กำลังจะแตกยอดใหม่รุ่นใหม่ เนี่ย รุ่นนี้มันสิออกอีกเนี่ย เป็นรุ่นเป็นรุ่นเด้อพี่น้อง เนี่ยออกยอดใหม่ ออกยอดใหม่ ไปเป็นรุ่นเป็นรุ่นเด้อพี่น้องเด้อ รุ่นนี้ก็จะหมดแล้ว รุ่นใหม่ อีกออกเรื่อยๆพี่น้องเราต้องบำรุงมันดีๆ บำรุงดีๆให้มีดอกเยอะๆ ดอกเรื่อยๆเด้อพี่น้อง มีดอกเรื่อยๆ พี่น้อง มา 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 เก็บเลยพี่น้องเด้อ ดอกมันก็บางแล้วพี่น้อง เนี่ย อันที่ดอกตูมๆก็บางลงแน่แล้วพี่น้องเอ้ย บางลงแน่แล้ว มันบางแน่แล้วพี่น้อง เดี๋ยวก็เอารุ่นใหม่ให้มันแตกยอด แตกใบใหม่แล้วพี่น้อง แตกใบใหม่ๆสินะ แล้วก็ได้ดอกใหม่ขึ้นมาอีกนี่ มาเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปพี่น้อง มาเป็นรุ่นเป็นรุ่น เห็นไหม รุ่นใหม่ รุ่นใหม่ๆก็จะออกอีกแล้ว มาเป็นรุ่นเป็นรุ่น เห็นไหมพี่น้อง เก็บเสร็จแล้วพี่น้อง ไป ไปใส่กิ๊กกัน นี่กำลังบาน มาแรงกับบานนะพี่น้อง ดอกนี่ นี่ นี่ เย็นนี้ก็บานแล้วพี่น้อง อันที่เป็นแบบนี้มาแรงก็บานแล้วเด้อ ไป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  ใส่เกกัน ไปใส่เกกัน บ่มีมดดอกพี่น้อง บ่มีมดดอก อืม เอามดเคาะเอามดออก ไม่มีมดหรอก อืม บ่มีมด เคาะเอามดออก ไปไปหางานให้คนแก่ทำ หางานให้คนแก่ทำแล้วพี่น้อง คนแก่ก็อยากทำงานอยู่ว่างๆก็เบื่อก็เบื่อ อ้าวทำงานทำงาน
อืมดอกดอกดอก
อ้าวทำงาน ทำงานนะคะทำให้ดีๆ จะซื้อขนมให้กิน พี่น้อง อ้าว คุณแม่อยากทำงานแล้วให้ไปเก็บไปเก็บไปเก็บ อ่าไปเก็บไปเก็บ ใครเข้ามาก็หาว่าเฮาดอกจริงหรือดอกปลอมมันยังหอม คนเข้ามาเมื่อวานเขาบอกว่าหอมดอกอะไร เขาไม่รู้ว่าเรามีดอกของจริง ดอกจริงนะพี่น้องดอกปลอมก็มี
ไอ้พูดเราไปนะพูด
เอา เมื่อวานแขกเข้ามา
เอ้ย น้ำเป็นหยังอ่ะ
อืมเอาเอาเอาน้ำเนี่ยใบมันร่วงลงนี่อ่ะ เมื่อวานพี่พรเข้ามาว่า ดอกจริงหรือดอกปลอมเห็นดอกอันนั้นนะนั่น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  มันยังหอมมันยังมีกลิ่นเขาไม่รู้ว่าเราเอาดอกเก็ดทวามาใส่
ดอกไหน
นี่ไงนี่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 
เออ
ของจริงหรือของปลอมเขาเข้ามามันมีกลิ่นเข้าจมูกเขาว่ายังหอม เขาก็เลยเอาดอกอันนี้มาโชว์ให้เขาดูเมื่อวานนี้ไง
เอาไปเสียมได้แหละ
ไม่ได้เสีย คือเล่าให้ฟังเข้าใจไหมพี่พรเข้ามา
ก็น่ะ
เขาเห็นแต่อันนั้นอันนั้นมันดอกปลอม
อืม
เออ
ของปลอม
ของปลอมเขาว่ามันยังหอมเขาไม่เห็นดอกจริงไง
อันนี้ก็ของปลอม
อันนี้ก็ของปลอม ปลอมปลอมอืม คนเข้ามามันนะ มันหอมอ่ะมันก็วายหน้ามาเนี่ย วายหน้ามาทางเนี้ย มันวายหน้ามามันเห็นมันมามันยังหอมดอกจริงหรือดอกปลอมดอกจริงหรือดอกปลอม
อืม เออ ไก่เรียกมา
เออ หนูก็เลยบอกอันนี้ของปลอมหุ่นของจริงอยู่หิ้งพระพ้นนี่ของจริงของจริงกลิ่นมันหอมไง
อืม
ใส่อีกสักดอกนึง ซ่อนซ่อนซ่อนไว้ซ่อนไว้ยายแม่เธอดู
อ่า
อ่ะพอแล้วพอแล้วอ่ะ กินเอาหอมเอาหอมเอาหอมเอากินหอมหอม อืม ซ่อนไว้ซ่อนไว้ให้แม่เธอดูเอาใส่เข้าไปอย่าใส่หลายเด้ออันนี้มันจะไม่ได้นะดอกมันบางลงแล้วมันบางลงแล้วไม่ค่อยมีดอกแล้ว ใส่เข้าไป ทำคนละอัน อ่า คนละอันคนละอันขยายขยายอันนี้ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่ต้องเด็ดกว้างใส่
แบบเด็กนะ
อ่า
ผลจะได้บ้างหน่อย
อ่าหงบเด็ดใส่เข้าไปเลยอ่ะอืมเป็นคู่เนี่ย
อืม
ใส่ไว้ใส่ไว้ให้แม่เธอดมมันหอมมันชวนชม อันนี้บ่มีก็จะไปเอาดอกชวนชมมาใส่แล้วดอกชวนชมร่วงเต็มเลย
อืม
ดอกชวนชมก็ร่วงเต็มเลย อ้าว ดอก พอแล้ว แค่นี้แหละไปเอาหลาย แก้วอื่นมันจะไม่ได้ใส่ มันหลายที่นั่นน่ะ อ่ะ ใส่ไว้ใส่ไว้ให้แม่เธอดมมันหอมพี่น้องเอ้ย ถ้าอันนี้มันจะหมดดอกแล้วนะถ้ามันหมดแล้วเอาดอกชวนชมมาใส่
อืมใส่น้อยนี่
เออพอพอพอ
ใส่น้อยอ่ะ
มาใส่มาใส่มันเหลืออีกสองแก้วแม่ ใส่ไว้ใส่ไว้ให้แม่เธอดูนี่นี่นี่ยังได้เลย
เออไม่ได้กันกัน
เออมีหลายอันไปใส่นาไปใส่ได้เด้อ อันนี้มันจะไม่ได้ใส่กับเขา
หมอมาติดไหนเนี่ย
อืมยังอ่ะของตัวเก่านะคะเข้าปากตัวเก่านะคะ อืม เดี๋ยว เสียบเสียบ
ใจท่านตะคอทำไหน เอาไปทำไง
เออเขาบอกเอาแล้ว โตนะก็ถามของเขาอ่ะเอาไหมเอาไหม เอาก็เอาไปเอาไปเอาไป เออมันหมมีแล้วเด้อมันสิ่งแล้วหมมีแล้ว สิ่งแล้วเด้อคุณแม่มันเหลืออีกเก็บได้ไม่กี่วันแล้วมันเดี๋ยวมันจะออกรุ่นใหม่รุ่นนี้จะหมดแล้วจะหมดรุ่นแล้วเด้อโอ้ ถ้าฝนตกอีกรอบนี่มันก็จะได้ออกยอดใหม่ฝนบ่ตกก็บ่ได้หดน้ำก็บ่เหมือนฝนตกนะ โอ้ฝนตกนี่มันชุ่มฉ่ำเขาหัวอกหัวใจพุ่นน่ะ เอาหดน้ำก็ได้มันก็บ่เหมือนน้ำฝนนะคะ พอพอพอ พอแล้วไปใส่หลายจุกอยู่แก้วเดียวหั่นน่ะ จุกอยู่แก้วเดียวหั่นน่ะ ฝนตกกี่รอบกี่รอบมันก็ไม่เหมือน เราใส่น้ำเนี่ยมันก็ยังบ่ได้เหมือนมันฝนนั่นน่ะ ฝนตกอีกรอบนึงใบเนี่ยเขา ขึ้นเป็นมันเลยแหละ มันชอบน้ำฝน ชอบน้ำฝนพี่น้องเอ้ย พอพอไม่ใส่หลาย เนี่ย เดี๋ยวแก้วนั่นจะบ่ได้เลยแก้วนั่นน่ะ เหลืออีกแก้วหนึ่งเด้อ อ้าวพอพี่น้อง เอาแค่นี้อ่ะ พอได้สองอันจุกโกนแล้วเอ้า พี่น้อง แค่นี้ก็หอมแล้ว ขยายขยาย อันเดียวยังบ่แล้วสักเตือครับเดี๋ยวเนี่ย
กระเดียวกระเดียว
อะ คนได้สามอันแล้ว ยุ้มใส่ยุ้มใส่เนี่ย ยุ้มใส่หลายเด้อแก้วนี่สิบ่ได้แล้วเนี่ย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 แก้วเนี่ย โอ้ยไปยุ้มใส่หลาย อ่ะต้องแย่งคุณแม่รีบใส่ละเดี๋ยวคุณแม่เอาไปหมดเลย ยุ้มใส่ยุ้มใส่ว่าแก้วอื่นมันได้เลยน่ะมันมีหลายที่นะไม่ใช่ที่เดียว
อืม
อ้าวโอ้โอ้โอ้หล่นแก้วหมดแล้วนั่นน่ะ หล่นแก้วหมดแล้วพี่น้อง ยุ้มใส่ยุ้มใส่ อันนี้กำได้เนี่ยฮะเด้อ โตไปใส่หลายแก้วอื่นมันจะได้ก่อนเนี่ย ฮะเด้อแก้วเดียวยังมาแล้วซะเตอเนี่ย เพิ่นได้สามอันแล้วเนี่ย ได้สามอันแล้วพอเลี้ยวซะเตอ พี่น้อง คนเฒ่าเนาะ มันบ่ฮู้เรื่องหยังเลยเนี่ยฮู้เรื่องที่ว่าจะใส่ใส่ให้มันสวยแต่แก้วอื่นได้อะมันไม่ใช่จักแบ่งแยกแยะนี่ มาทีหลังเขาเต็มแล้วฮะเนี่ย ไปจามได้เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวคุณแม่ใส่แก้วเดียวอาญะ หรือใส่แก้วเดียวอาญะอะไรไม่มีที่ใส่เด้ เนี่ยต้องแย่งแย่งรีบใส่รีบใส่แล้วแก้วอื่นมันได้ ใส่เขาใส่สามอันแล้วเอาหมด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 แล้วไปใส่อัพเลย ล้นแก้วล้นแก้ว นั่นเด้อ ดูอุ้ย เอาใส่เสร็จแล้วเห็นป่ะพี่น้อง คุณแม่ยุ้มใจยุ้มใจ เอา เขาใส่แก้วเดียวยังพอแล้วเนี่ย แก้วเดียวบ่แล้วก็เดินอ่ะ ไม่รู้จักพอไม่รู้จักพอน่ะดูดูดูมายัดใส่แก้วเดียวอาญะพี่น้องเอ้ย
อืม
อาญะอาญะ หอมหอมหอมเลยหอมเลย ใส่แก้วเดียวอาญะพี่น้อง จะกินข้าวหรือยังล่ะจะกินข้าวหรือยังจ๊ะ
ห่อนได้
ฮั่นจะกินหรือยังอ่ะข้าวอ่ะ หิวก่อน
เออไปหิวนี่
บ่หิว เอออันกะ
โตแล้วกินแล้ว
เอา หนูอ่ะ เอาเอาเอาไว้แล้วก็ไปไว้